โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม LINE เจอกันอีกแล้วนะก็ นะครับ วันนี้วันที่ 31 ธันวานะครับ 59 ซึ่งก็ ตัวละครใหม่ก็มาแล้วนะครับ รอกันนานเนาะ เดี๋ยววันนี้มา เดี๋ยววันนั้นมานะฮะ เดี๋ยวเปิดเสียงเกมมาดิ นะเมื่อกี้ก็เข้าเกมมานะครับ เกมมันให้อะไรมาวะ ให้ ถุงทองถุงทองถุงปีใหม่อะไรเนี่ยนะ มาเปิดได้50รูบี้นะฮะ ไม่ล็อกอินทั้งเดือนเลยอะนะไม่รู้มันจะให้อะไรมาบ้างนะครับ คือตอนนี้ตัวใหม่มานี่เพิ่งจะเข้าเกมนะครับตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 5 นาทีนะครับโอเค รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้แต่ไม่ได้เปิดตั๋วไม่ได้เปิด รูบี้แน่นอนนะครับจะใช้ตั๋ว มีตั๋ว เชื่อว่าตั๋วดีแค่นั้น โอเคนะฮะ <coughs> ชลาแป๊บหนึ่งนะครับ ทนดูผมก็ได้ ผมไม่ว่า เราไม่รีบไม่ร้อนครับให้คนอื่นเขาเปิดกันไปก่อนนะฮะ เกมเจ๊งโชว์เลยเนี่ย เปิด 2,000 เมตรตรงนั้นไปเนี่ยโอ้โหใจสลายเลยแม่ง ถ้าเติมนะเว้ยจริงๆ จะบอกเลยเอ้ยรูบี้กูไปไหน ไม่คุ้มเลยอะไรเงี้ย แต่วันนี้ไม่ได้เติมนะเก็บมา เห็นมันหล่นตามพื้นก็เก็บมาครับใครทำหล่นก็เก็บมา ก็ตั้งใจจะไม่เปิดนะฮะ รูบี้นี่เก็บเอาไว้ ตัวอื่นนี่ก็เต็มที่นะครับ ก็ในสู่อุปกรณ์ที่ให้เชิญนะครับเป็นรางวัลการเชิญเพื่อนอันนี้แค่เก็บเอาไว้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาบอกว่าทำไม บอกว่าเก็บมันไว้นะครับในกลุ่ม บอกมันจะพัฒนาได้อะไรอย่างนี้แหละเขาประมาณนั้นนะ เก็บกันไว้อย่าเอาไปเปิดเล่นกันนะฮะอย่าไปย่อยทิ้ง ย่อยทิ้งไปแล้วทีนึงเนี่ย นี่15 อันเยี่ยมครับ นี่ขนนกน้อยมาก ซึ่งผมก็พัฒนารันแล้วนะครับรันเป็นอันต้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็โพซิดอน อันต้าเช่นกันนะครับ รันได้เมื่อวานนะโพซิดอนในเช้านี้ โอเค หลีกผมอยู่สูงขึ้นนะครับจาก เท่าไหร่วะทองเนี่ยตอนอยู่ทองนะตอนนี้ก็ มาอยู่แพลตินัม1 ขีดนะฮะ โคตรยาก คนจะขึ้นมาได้นี่ เอาจุดพลุสนั่นนะครับตอนนี้ เขาไม่ให้จุดไม่ใช่เหรอ จุดพลุกันชิบหายแหลกแล้วตอนนี้ ผ่านนี่คืนไปต้องมีคนจุดบ้างเนี่ย โอเคนะครับ มีน้อยใช้น้อยเราจะเปิด กัน5ตัวนะครับแล้วก็จะมีเข้าไปที่รหัสรองอีกนะครับรหัสรองมีอยู่10ตัวนะครับ น่าจะเปิดในส่วนของ Ruby ด้วยมั้งนะครับสำหรับรหัสรองนะครับแต่ limited ปะวะไม่รู้ ไม่ดูเลยเนี่ย โอเคนะถ้าไม่ใช่ limited เดี๋ยว ไม่ใช่ ruby เลยกันนะ โอเคครับ5ตัวครับ เชื่อว่าการที่เปิดตัวนั้นสำหรับผมว่ามันดีนะ ไม่เสีย ruby แต่ ได้ดีไม่ดีนี่ก็อีกทีหนึ่งนะ ขำๆครับทีนี้ไม่ได้ก็อย่าด่ากันนะครับ ปิดแล้วเว้ยกูไม่รู้แล้วเว้ยกูปิดแล้ว <laughs> กูไม่รู้กูปิดแล้วกูไม่เห็น เชื่อดิกากๆมา <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย <laughs> ลุ้นว่ะ กากชัวร์เลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โคนี่ชุดกิโมโนครับ ตัวใหม่นะครับจะเป็นจีดาวธรรมดา เฮ้ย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  ไม่เลวไม่เลว ใจหายแวบเลย โอเคนะไปต่อที่รหัสรองครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่รหัสรองกันแล้วนี่ก็ได้ถุงนำโชค ทองนะครับสวัสดีปีใหม่เนาะก็ตามนั้น ดูประกาศนิดนึงครับ ใจจะปิดอย่างเดียวเลยครับไม่ได้สนใจเลยว่ามัน limited ไหม นะฮะไม่ใช่ limited ครับผม ปีใหม่กัน สุดท้ายปีจนหมดปีหมดเกมปิดไปได้บ้างอะ ต้อนรับเป็นเจ้าใหม่นะครับไม่ใช่ limited นะฮะโอ้โห มีคนบอกไปว่า ไม่ใช่ limited นะฮะแม่งรู้ได้ไงวะ ยอดมากเลยอะไม่ใช่คนนั่นเนี่ย โอเคนะฮะแล้วก็จะมี กล่องให้ใช่ไหมกล่องกล่อง รหัสหลักเปิดได้50 ruby ครับรหัสนี้ต้องได้100 เม็ด เฮ้ยอู้ ใจหายแวบเลย คิดก่อน ทำอะไรเนี่ย รหัสนี้ยังไม่จำเป็นนะครับสำหรับกบ7ดาวอันต้านะครับ โอเค รับ ruby ก่อนนะรหัสนี้เชิญเพื่อนไม่ได้เนี่ยเพราะว่า เพื่อนมีปากมาน้อยจะไปหานั่งเชิญได้ขี้เกียจ แต่เดี๋ยวเพื่อนจริงๆที่เป็นแบบมันไม่ได้เล่นอ่ะอย่างนั้นจะดีกว่าเยอะนะครับ รับ ruby ก่อน ไม่ใช่ limited ก็ไม่เปิดดีครับก็เปิดแค่ตั๋วพอเรามาแค่ขำๆ โหลดนานจริงๆเลย ถ้าประมาณสัก40รูบี้มั้งครับก็จะใช่ ประสิทธิภาพการป้องกันนั้นถือว่าเลิศประเสริฐศรี ไม่ตกด้วยเว้ย ไม่ธรรมดานี่เนี่ย50รูบี้ครับ ฮอฮอฮอ เก็บครับเก็บเปิดทำไมเก็บเดี๋ยว ไม่ทำไรล่ะเปิดทำไมล่ะเก็บไว้สิ ถ้าไม่ใช่แบบถ้าเป็นคนเติมแบบมีตังค์เยอะจะเติมเติมเติมแบบกี่เดือนกี่เดือนไม่ก็เปิดหมดแหละมีอยู่บาง channel ก็ทำกันนะ เดือนไหนมากูเปิดหมดเลยไม่สนใจเลย อ้าว14แล้วอะ เวลเท่าไหร่วะ30กว่าแล้วใช่ไหมวะ เล่นดีไหมเนี่ย ได้15ตัวนะ ดีไหมเนี่ย ผม38เอง เปิดดีไหมเนี่ย ทีนึงก็เปิดได้นะโอเคช่างมันเถอะเปิดดีกว่า เวลานี้ 4:15 น.เสียเวลาทำไมเนี่ย ต้องเข้าออกใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับตอนนี้มี ตอนนี้เงียบมากนะในกลุ่มตอนแรกพอ4 ทุ่มตรงปุ๊บ เงียบกิ๊บ ไม่มีใครคุยกันเลยหายหมดเลย บางคนนี่เติมทุ่มอีเวนต์นี้เลยนะเนี่ย ถือว่าดัดสรู้ได้จะเป็นอย่างดีอ้าวลิซ่าไปแล้วเหรอ ลิซ่า รหัสหลักอี แม่งเลยตั้งแต่บัตรมาให้เปิดกูยังไม่ได้สักตัวเลย ได้แต่ login 2ตัว รหัสนี้ได้ไป2ตัวนะเปิดทีเดียววันเนี้ย เปิด2ตัวติดเลย สงสัย เปิดไปเป็นสิริมงคลครับต้องให้มัน ไหลผ่านไปก่อนครับ ไปผ่านไป ผ่านไป ให้มันผ่านไป ให้มันผ่านไป อ๋อผ่านไป เข้ามาจะได้ดีนะเป็นการเปิดกาชาที่ บางคนใช้สูตรอย่างนี้แหละทำมันก็ได้ดีนะ อันนี้แล้วแต่คนเชื่อ แล้วก็อะไรอ่ะพวกกดยกลงยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่ ป่าชุดนอนนะฮะตบที่3ดาวโอเค ผมเชื่อว่าหาลองจะได้ดีกว่าหาหลักนะฮะปล่อยครับอันนี้จะไม่ปิดหน้าต่างไม่กดอย่างนั้นจะปล่อยมันไป ฮึบ โอ้ เซนดี้ขาล็อกแม่งโคตรกากเลยอะ ทำอะไรไม่ได้เลยตัวละครเนี้ยดู8ดาวตี360เฮ้ยแต่มันก็ฉายามันนะหัดเนี้ย8ดาวจริงๆด้วย แม่งเอ้ย อ้าวเป็นไรล่ะไปต่อดิกาชาพังมาเนี่ย สึกมันนิ่งๆไงรู้ กาชาพังแล้วมั้ง <laughs> กูต้องการสูบอีก ขออีกที มันไม่ไปเสียวฟับเลยอะมันไม่มีไงเนี่ย ไป ไม่มีเลยเป็นเมาส์ในกลุ่มแล้วไม่ได้ดีเขาละ ตัวอะไรฮึบ โอ้โห8ดาวอีกแล้ว <laughs> สุดยอดขนาดนี้ ฉายามึงจริงๆเลย บาร์มอเตอร์โบ๊ท โอ้ ยังไม่สุดยอดอะ8ดาวจริงๆ แม่งไม่มีต่ำกว่านี้เลยเหรอ โอ้โห กูไม่ได้ขาดแคลนเรนเจอร์เลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตัวใหม่ <laughs> อะไรวะ บอกแล้วไงถ้าไม่ใช่8ดาวก็เป็น6ดาวอันต้าเนี่ย <laughs> ก็ได้มา6ดาวอันต้าแล้วก็8ดาว เอ้ยชีวิตนั่นไง นั่นแต่8ดาวอันนี้ก็จับมา นี่ก็ได้เชิญเพื่อนมาชีวิต ก็นะครับคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เรามากันแค่ขำๆนะครับไม่มีอะไรทำก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็บ๊ายบาย